ผัดพริกแกง หมู ใส่ถั่ว มามากินด้วยกันครับ เมนูเช้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ ใครที่ยังคิดเมนูอาหารไม่ออกก็ลองเอาไปทำรับประทานดูนะครับ ส่วนเนื้อหมู ใช้เป็น เนื้อ ขาหน้า มันจะติดมัน ออกหนึบๆลองทำดูครับ รสชาติดี ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับสำหรับเมนูเช้า